เรามาที่ถนน Apgujeong ซอย10เพื่อมากินร้านเบเกอรี่ เป็นโรงเรียนสอนทำเบเกอรี่สอนทำอาหาร แล้วก็ขายเปิดเป็นร้านเบเกอรี่ด้วย ก็เจอแยกนะคะ ก็เข้ามาซอยตรงนี้ ชื่อร้าน Maman gateau อยู่ชั้น2นะคะ ร้านข้างล่างเป็นร้านขายอาหารกลางวันคนละร้าน เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกัน เดี๋ยวมาดูเมนูร้านกันว่ามีอะไรกินน่ากินมั่ง อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
คาราเมลแท่ง
คาราเมลแท่ง เค้ก คาราเมลชีสเค้ก อันนี้ที่เราสั่ง อันนี้น่ากินเหมือนลาวา อันนี้ เป็นน้ำแข็งข้างในเป็นสอดไส้ นี่คนสั่งมาอันใหญ่มาก ทำกินทา อันนี้แครอทเค้กที่เรากินเมื่อกี้ อันนี้น่ากินอ่ะ ตอนเห็นเขาทำของจริงน่ากินมาก นี่เป็นคุกกี้สโคชีสโค แล้วก็เป็นน้ำ อันนี้ที่เราสั่ง อันนี้
แล้วก็แครอท
เค้กที่สั่งมาแล้วเป็นคาราเมล อะไรนะ ช็อกโกแลตมูส แล้วก็อันนี้เป็นเค้กแครอท อันนี้เป็นช็อกโกแลตเย็น แล้วก็อันนี้เป็น
เปปเปอร์มินต์
ชาเปปเปอร์มินต์ กินแล้วก็กินชาเย็นๆ มิ้นๆ ซ่าๆนิดหน่อย
จะมีให้เติมไหม
ช็อกโกแลตเย็นอร่อยอ่ะ มันกินแล้วเหมือนข้างในมันมีเม็ดๆอ่ะ ละลาย เข้มข้นดีอร่อย เค้กแครอทเป็นไงมั่ง
อร่อยดี
ลอง อันนี้อะไรนะ คาราเมลช็อกโกแลตมูส อร่อยเย เนื้อนุ่ม หอมหวานมันแต่ไม่หวานเลี่ยน อร่อยดี เค้กแครอทก็ใช้ได้นะ มันมีเนื้อแครอทนิ่มๆอยู่ข้างในด้วย เป็นไง อันนี้อร่อย ไงก็มาลองกินกันนะ ค่าของหวานมื้อนี้ 62,500 วอน ค่าเค้ก 6,000 ชิ้นละ 6,000 อันนี้เป็นช็อกโกแลต แล้วก็นี้เป็นชาเปปเปอร์มินต์ แพงกว่าเค้กอีก